ถามจริงๆเถอะคุณณัฐพรคิดดีแล้วเหรอไอ้ที่ไปแตะนายพลสอเสือบิ๊กเนมสีฟ้า
อย่างนี้นะ ผมเรียนอย่างนี้นะครับ อะไรที่เป็นข้อเท็จจริง อะไรที่เป็นความจริงในในในประเทศเนี่ยนะฮะถ้าเราปล่อยให้อึมครึมอยู่ มันก็จะมีปัญหา
ครับ
และโดยเฉพาะปัญหาพวกนี้มันเป็นปัญหาสะท้อนถึงทุกทุกภาคส่วนทุกสถาบันเลย และผมขอโทษทนายนะ ผมอายุเจ็ดสิบห้าแล้ว
ครับ ครับ
และที่ผมทำเนี่ย ผมเตรียมรับคำรับหมายศาลเพียบ
อืม
แต่ผมก็จำเป็นต้องทำเพราะถ้าเราไม่ทำแล้วใครจะทำถูกไหมฮะผมไม่ต้องไปทำงานอะไรเลยผมอยู่เฉยๆเนี่ย
อืม อืม อืม
อยู่บ้านผมก็นั่งทำสำนวนลงไปเขียนสำนวนรับคดีได้ร้อยไป แต่ผมเห็นว่าเราเป็นนักกฎหมาย ผมว่าตอบแทนบุญคุณแผ่นดินก่อนเราจะเสียชีวิตเนี่ย
อืม
ผมก็ต้องทำผมไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยเพราะผมตอนนี้ผมไม่รับเป็นที่ปรึกษาที่ไหนไม่รับอะไรและไม่รับงานอะไรทั้งสิ้น
อืม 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 อืม
ผมเรียนคุณนายว่าผมทำด้วยใจบริสุทธิ์
โอเค
และก็
โอเค
ต้องการให้สังคมรับรู้ว่า คนอะไรก็ใช้อำนาจอะไรเนี่ย มันควรจะเอากฎหมายเป็นหลัก แต่ไม่ใช่ชุดอิทธิพลมาครอบงำต่างๆผมรับไม่ได้
อืม อืม